สวัสดีครับ คุณผู้ฟังทุกท่าน ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องเล่าเรื่องหลอน หลอนยามค่ำคืนครับ อยู่กับผมณเป็ด เช่นเคยนะครับ และอย่างที่บอกเสมอครับว่า เรื่องราวทั้งหมดเป็นเพียงเรื่องเล่าเพื่อความบันเทิงเท่านั้น ฟังแล้วก็โปรดใช้วิจารณญาณนะครับ วันนี้เรามีแขกรับเชิญพิเศษครับ เป็นผู้ชายคนหนึ่งที่ได้ประสบกับเรื่องราวสุดหลอนด้วยตัวเองครับ ขอต้อนรับ นามสมมุติ คุณโจครับ สวัสดีครับคุณโจ สวัสดีครับน้าเป็ด และสวัสดีคุณผู้ฟังทุกท่านครับ ได้ยินว่าเรื่องที่คุณจะมาเล่าเนี่ย มันเป็นเรื่องเกี่ยวกับการเดินทางกลับบ้านใช่ไหมครับคุณโจ ผมฟังคร่าวๆแล้ว รู้สึกว่ามันน่าสนใจมากเลยครับ มันเป็นยังไงหรอครับ ครับน้าเป็ด คือเรื่องมันเกิดขึ้นกับตัวผมเองเลยครับ ประมาณช่วง 10 ปีก่อนได้ครับ ตอนนั้นผมเพิ่งเข้าทำงานใหม่ๆ ครับ ผมไม่มีรถส่วนตัว ก็เลยต้องเดินทางด้วยรถโดยสารประจำทางเป็นหลักครับ ซึ่งเส้นทางกลับบ้านเนี่ย มันต้องผ่านสุสานเก่าแก่แห่งหนึ่งครับ แล้วเรื่องมันเริ่มขึ้นยังไงครับ คือปกติรถเมล์สายที่ผมนั่งจะวิ่งเส้นทางปกติครับ แต่คืนนั้นเป็นคืนวันศุกร์ครับ รถเมล์คันที่ผมนั่ง มันเลี้ยวเข้าซอยลึกลับซอยหนึ่งครับ แล้วน้าเป็ดรู้ไหมครับ ว่าซอยนี้มันพาไปที่ไหน มันไปโผล่ที่ถนนหน้าสุสานครับ เป็นถนนที่ไม่มีรถวิ่งเลยครับ มีแต่ความมืดกับแสงไฟจากข้างทางที่สลัวสลัวๆครับ ผมก็เริ่มรู้สึกแปลกๆแล้วครับตอนนั้น แล้วมันเกิดอะไรขึ้นครับ จู่ๆรถเมล์ก็จอดครับ ทั้งๆที่ยังไม่ถึงป้ายเลยครับ แล้วกระเป๋ารถเมล์ก็ตะโกนบอกว่า มีคนจะลงป้ายนี้ไหมคะ ซึ่งผมมองออกไปนอกหน้าต่างแล้ว มันเป็นป้ายรถเมล์ที่อยู่หน้าทางเข้าสุสานเลยครับ ผมก็เลยมองหาว่าใครจะลง ผมมองไปที่เบาะข้างหลังครับ แล้วผมก็เห็นผู้หญิงคนหนึ่งแต่งตัวชุดขาวทั้งชุด เธอลุกขึ้นจากเบาะแล้วก็เดินไปที่ประตูรถเมล์ครับ ผมไม่ได้คิดอะไรมากครับตอนนั้น คิดว่าอาจจะเป็นคนที่ทำงานแถวนั้นหรือเปล่า แล้วเธอลงไปแล้วใช่ไหมครับ เธอลงไปแล้วครับ แต่ที่น่าขนลุกคือ เธอเดินเข้าไปในสุสานครับนะเป็ด เธอเดินเข้าไปในสุสานในเวลาตี 1 กว่าๆครับ แล้วรถเมล์ก็ยังคงจอดอยู่ครับ คนขับรถเมล์ก็หันมาถามกระเป๋ารถเมล์ว่า หมดหรือยัง ซึ่งกระเป๋ารถเมล์ก็ตอบกลับมาว่า หมดแล้วครับพี่ไปได้เลย โอ้โห มันดูไม่ปกติแล้วนะครับ แล้วรถเมล์ขับไปแล้วใช่ไหมครับ ครับ รถเมล์ก็ขับออกไปครับ แต่ที่มันไม่ปกติคือ ผมเห็นผู้หญิงชุดขาวคนเดิม เธอยืนอยู่ที่ป้ายรถเมล์ถัดไปครับ ทั้งๆที่รถเมล์เพิ่งจะขับออกมาได้แค่ไม่ถึงนาทีเลยครับ โอ้โห ผมรู้สึกว่าคุณโจกำลังเจออะไรบางอย่างที่ไม่ใช่แค่เรื่องบังเอิญแล้วครับ แล้วคุณทำยังไงต่อครับ ผมเริ่มใจไม่ดีแล้วครับน้าเป็ด ผมก็เลยมองไปที่เบาะข้างหลังครับ ผมเห็นผู้ชายชุดดำคนหนึ่งนั่งอยู่ที่เบาะหลังสุดครับ แต่ที่น่าขนลุกคือ เขาไม่ได้มองไปข้างหน้าครับ เขากำลังจ้องมาที่ผมครับ แล้วที่หน้าต่างรถเมล์ผมเห็นผู้หญิงชุดขาวคนเดิมกำลังยืนโบกมือให้ผมอยู่ครับ แต่เธอกำลังยิ้มแบบน่ากลัวมากครับ แล้วคุณทำยังไงครับ ผมรีบลงรถเลยครับน้าเป็ด ผมลงที่ป้ายถัดไปเลยครับ แล้วผมก็วิ่งกลับบ้านแบบไม่คิดชีวิตเลยครับ พอถึงบ้านผมก็สลบไปเลยครับ แล้วหลังจากนั้นมีเรื่องอะไรเกิดขึ้นอีกไหมครับ หลังจากนั้นผมก็ไม่เคยนั่งรถเมล์สายนั้นอีกเลยครับน้าเป็ด แล้วผมก็ไม่เคยผ่านสุสานเก่าแห่งนั้นในเวลากลางคืนอีกเลยครับ แต่ผมยังจำใบหน้าของผู้หญิงชุดขาวคนนั้นได้แม่นเลยครับ เรื่องราวทั้งหมดที่เกิดขึ้น อาจจะมีคำอธิบายทางวิทยาศาสตร์ หรือไม่ก็อาจเป็นเรื่องลี้ลับที่ไม่อาจอธิบายได้ครับ แต่ไม่ว่ามันจะเป็นอะไร ก็ขอให้คุณผู้ฟังทุกท่าน ตรวจเช็คเส้นทางที่ท่านเดินทางกลับบ้านให้ดีนะครับ เพราะบางครั้งสิ่งที่เราเห็นอาจจะไม่ใช่สิ่งที่เราคิดก็ได้นะครับ สำหรับวันนี้ ผมน้าเป็ด ต้องขอลาคุณผู้ฟังไปก่อนนะครับ ขอให้ทุกท่านฝันดีนะครับ